กาสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับพรานดิษฐ์คือเก่าล่ะครับ มาหาพี่พาน้องมาหากลางด่างนะครับ มาไล่ปลานะครับ เช้านี้ครับ หมายเขาเป็นหมายธรรมชาตินะครับ ด่างที่ออกมามีด่าง 12 เซนนะครับ กับด่าง 9 เซนนะครับ แต่ตอนใส่เนี่ยผมบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรายามไปพร้อมกันเลยนะครับผม จังไดเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ก็ลุยเลยครับผม นะครับ พี่น้องมาไล่ปลานำกันครับ นี่ครับแนวไล่เขาครับผม เอาละพี่น้องครับ เหมือนนี่ปลาตำด่างพี่น้องครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ ปลาตำด่างนะพี่น้องครับ นะครับ ยามกันเลยพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าปลาหยังตำด่างนะครับ ตำแฮงอยู่ครับ ด่าง 8-9 เซนนะครับ เอาเลยพี่น้องครับผม ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนไซส์สวยๆ ครับ นี่พี่น้องครับ สองตัวเลยครับผม สองตัวเลยพี่น้อง มันๆ ครับ มันๆ ครับ สองตัวเลยครับ สองตัวเลย เดี๋ยวเอาตัวข้างล่างก่อนนะครับ โอ้ หลุด หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่นะครับ ไซส์สวยๆ ครับผม ติดซ้อนสองเลยครับ บัดนี้ครับ ตัวแรกเข้ามาแล้วครับ ตัวที่สองพี่น้อง มันมาครับ อยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งครับผมเห็นขาวๆแล้วครับ ข้างในก็มีอีกครับ มาครับมายามทำกันอีกครับผม มันชนที่ฝั่งนี้แล้วพี่น้องอีก ตัวหนึ่งนะครับ เบิ้งนะครับมันชนที่ใส่ครับ บ่หูอยู่บ่อยู่นะครับ เอาละครับผมดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ โอ้ปลายังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ อะไรปลากันนะครับ ดิ้นอยู่นี่ครับดิ้นอยู่นี่ดิ้นอยู่นี่ ปลายังไงพี่น้อง เสียป่ะครับโอ้ หลุดทำพี่น้องโอ้ เสียดายครับหลุดไหมครับ หลุดได้เสียป่ะ โอ้ยพี่น้องเสียดายเจ้าครับ นี่ครับไล่ไหมไล่ไหมเนาะ หลุดหลุดหลุด หลุดครับหลุดครับ เสียดายเถอะวะ หลุดได้ยังไงวะ หลุดไปแล้วพี่น้อง เป็นยังครับไล่ไหมครับไล่ไหม อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอีกตัวนึงครับ ข้างหน้าอีกตัวนึงครับพี่น้องเห็นนะครับ ข้างหน้าอีกตัวนึงครับข้างหน้าอีกตัวนึง ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน นี่ครับผม สวยๆเลยครับ ปลามันตัวมันใหญ่กว่าด่างครับมันเลยหลุดได้ครับ มันมานครับ ปลามันตัวใหญ่กว่าด่างนะครับพี่น้อง มันก็เลยหลุดครับ ขออนุญาตปลดกันนะครับ แต้มที่3มาแล้วครับผม แต้มที่3ครับ มันมาแล้วครับผม ไปครับ ไปไล่กันต่อครับบัดนี้ครับ ไล่อีกกันครับ โอ้ ด่างพันขาพี่น้องเอ้ย ด่างติดขาครับ ของดีเสียแล้วบัดนี้ นะครับ ไล่ต่อแล้วครับ ไล่ในเหอะนี้นะครับ ตามด่างแล้วครับ โอ้ ไปนะครับบัดนี้ครับ โอ้ พี่น้องครับ ปลานิลครับผม ปลานิล ปลานิล โอ้ ไซส์งามๆ เลยครับบัดนี้ครับ โอ้ ปลานิลพี่น้อง ปลานิล ไซส์สวยๆ ครับ มันมาครับ มันมา ก่อนนะครับ ก่อนนะ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตปลดด่างก่อนนะครับ ปลดปลาก่อนนะครับผม มันมานะครับผม แต้มที่สี่มาแล้วครับ ปลานิลครับ เกือบหลุดมือพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผม ได้มาละสี่แต้มครับ มันๆ ครับ มาครับ ไปไล่กันต่อเลยครับบัดนี้ครับ มาครับพี่น้อง มาไล่ปลาอีกครับ นี่ครับ เนี่ยผมไล่ครับ นี่ครับ บ้านเอิ้นบักซองซางนะครับ เวลาสั่นในน้ำดังแฮงเสียครับ ปลาตะเพียน ปลานิลเลียนครับ บ่เหลือครับ เอาละพี่น้อง เอาแล้วครับผม ตามอีกแล้วครับ ตามอีกแล้วครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เอาจังไงครับนี่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ครับ สังเกตเบิ่งง่าไม้แล้วครับ นี่ครับ ง่าไม้ตีงแล้วครับผม ง่าไม้ตีงยุบยุบเลยพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง ตะเพียนใหญ่ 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 แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ตะเพียนก็ใหญ่เว้ยพี่น้องเว้ย เฮ้ย พี่น้อง ตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ ใส่สวยๆ เลยครับวันนี้ครับ ขออนุญาตปลดกันได้พี่น้องครับ ต้องสีกแล้วครับผม ว่าด่างมันเป็นด่างตาน้อยนะครับ ต้องสีกเอาครับ ปลดบ่ได้ครับ มันๆ ครับผม เขาเรียบร้อยแล้วครับ มันๆ ครับ มันๆ นะครับ ไปไล่กันต่อครับผม ไล่กันต่อเลยครับ เอาแล้วครับผม ปลานิล ปลานิลตามมือแล้วครับ ปลานิลพี่น้อง ปลานิล เสร็จแล้วเนาะครับ นี่ครับ ตัวนึงครับผม โอ้ พี่น้อง เอาอีกแล้วครับผม มันๆ ครับ ปลานิลใส่สวยๆ ครับ เดี๋ยวด้วยครับ ขออนุญาตปลดกันพี่น้อง มันๆ ครับผม หลุดมือซ้ำพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ หลุดมือซ้ำครับ ปากมือผมเมื่อกี้ครับ บ่ได้ถุงมือมานำนะครับ โอ้ พี่น้องติดครับผม โอ้ ยังหมานอยู่ครับผม ยังดีนะครับ หลุดมือลงไปยังไปติดไอ้นี่อยู่ครับ ติดด่างเขาอีกอยู่ครับ ค่าที่เป็นของเขาอีหลีครับตัวนี้ครับ ค่าที่เป็นของเขาครับผม นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้หลุดมือครับ หลุดมือไปตำด่างคือเก่าครับ บัดค่าที่เป็นของเขาบ่ยากอีหลีครับ จับดีๆ ครับรอบนี้ครับ กินปักมือผมนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ เป็นของเขาจนได้ครับ พี่น้องมีตัวนึงครับพี่ โอ้ครับพี่ตัวนึงครับอ้วนมีตัวเดียวไหมครับ มันๆครับมันๆ มันๆน้ำกันครับ เรียบร้อยครับบัดนี้ เบิ้งนะครับมีอีกบ้างครับบัดนี้ มีอีกตัวครับ เอาพี่น้องครับพี่ตัวนึงครับผมโอ้พี่น้อง สามตัวซ้อนแล้วครับผม นี่เป็นไม้ธรรมชาตินะครับมันเป็น ไม้ป่าเลี้ยงนะครับ เป็นของธรรมชาตินะครับ มันมีฝายข้างบนนะครับที่ผมมาว่านแหนะครับก็ได้ไปหลายอยู่นะครับผม ผู้ใดก็สามารถเข้าไปติดตามได้ครับมี EP 2 3 EP ครับที่ว่าผมว่านแหนะครับ มากับทีมงานครับพอดีว่ามื้อนี้ทีมงานมาบ้างครับ ผมก็เลยมาลงคายผู้เดียวนะครับมื้อนี้ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินเลยพี่น้องครับผม ถือว่าหมานทักอยู่ครับมื้อนี้ ปลานิลครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับผม ตะไคร้เป็นตะไคร้9 เซนนะครับ กับ12ครับแต่ว่า12บ่ติดจากตัวครับ นะครับผม ไปรุ่นน้ำกันอีกครับ จังไดก็มาลุ้นน้ำมาหมานน้ำกันนะครับผม หลักมันก็เสียบบ่ได้ดีนะครับเพราะมันเป็นหินครับข้างล่างครับ แข็งแห้งครับผมครับหลักถอนแหละครับ อ๋อ หลักก็เสียบบ่ค่อยได้ดีปานใดนะครับ เอาเลยพี่น้องมาเบิ้งตัวนี้ครับ ปลาตะเพียนไงครับผม ปลาตะเพียนไงครับปลาตะเพียนไงครับ โอ้พี่น้อง ปลาตะเพียนไงครับปลาตะเพียนไงครับ โอ้หลุด คนดังขาดพี่น้อง โอ้ ครับผมอ๋อพี่น้อง สวยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันๆครับ อ๋อ โอ้หลุดโอ้ ด่างขาดพี่น้อง บ่ได้ครับบ่ได้แบบนี้ เขาทุ่งมันครับ แป๊บนึงนะครับผม ปลาตะเพียนไซส์โลครับ มันๆ ครับ ไปแล้วพี่น้องครับ โอ้ หลุดครับ โอ้ พี่น้อง ตามมาครับผม ดูครับ ยังอยู่ครับ ตำที่ตัวครับ โอ้ ดีนะครับ มันมีด่างสองชั้นนะครับ สั้นบ่ได้กินมันดอกครับเนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอาเข้าถุงก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง พี่น้องเฮาเลยครับ เข้าถุงไปแล้วครับ โอ้ ขาด เป็นหยังพี่น้อง ขาดแน่ธรรมดานะครับ ด่างครับ มันๆ ครับผม มันเนาะ เบิ่งนะครับ ตีงบ่ครับ บ่ตีงครับ แต่เขามีตัวเดียวนะครับ พี่น้อง ปลาตะเพียนนี่ครับ ปลาตะเพียนนี่ ปลาตะเพียนนี่พี่น้อง เอาแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับ ตำหน้าแข้งปึ๊กเลยพี่น้องเอ้ย มันๆ ครับ มันๆ ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไซส์โลครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ มีแต่ไซส์โลเลยครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ เป็นของเขาเรียบร้อยครับผม มานครับ นี่พี่น้อง หลังจากที่เขายามหาได้สักพักนะครับ น้องไล่มาได้สักพักหนึ่งนะครับผม ก็ได้หลายเติบแล้วครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เฮาไปลุยกันต่อเลยครับ บัดนี้ครับ เป็นปลานิลนะครับผม ไซส์งามๆ เลยครับ เมื่อกี้ก็ได้มาอีกตัวสอง ได้มาสองตัวนะครับ พอดีว่าผมบ่ได้ลืมเอากล้องลงมานำครับ เลยย่างขึ้นไปเอากล้องมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตอนกู้นะครับ ตอนกู้ตอนเก็บด่างกลับบ้านนะครับ กะนี่เป็นตัวที่สามนะครับ ใส่มาซ้ำกันเนี่ยนะพี่น้อง สองตัวครับ ใส่งามไปเลยครับ ขึ้นงามเลยครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้นะครับ สองตัวครับ สองตัวครับผม แต่ว่าสิกู้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินนะครับ มื้อนี้ครับ จะค่อยมาใส่กันใหม่นะครับ บ่ได้ห่อข้าวมาพร้อมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ ครับ เก็บด่างกันนะครับ เดี๋ยวในผมขออนุญาตเก็บด่างกันนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานนำกันนะครับ ถ้าผมถ่ายยาวเลยก็ เดี๋ยวมันสิยาวโพดนะครับ เก็บด่างค่อนข้างใช้เวลาแหน่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผลงานนำกันข้างบนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมกู้ไปอีก ถ้ามันมีช็อตปลาติดก็เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม มาครับพี่น้อง มาสรุปผลงานนำกันครับ เฮาก็กู้ด่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กู้ด่างเตรียมพร้อมจะกลับบ้านแล้วนะครับ เบิ่งผลงานนำกันครับ ผลงานเฮาครับผม ผลงานมื้อนี้นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนกับปลานิลนะครับ ก็ได้ประมาณ 10 โลนะครับ ปลาตะเพียนก็ไซส์เกือบโลพุ้นนะครับ ไซส์โลก็มีนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับ EP นี้นะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ที่ว่าหมายข้างบนน่ะ ผมเคยไปมาหว่านแหรอบหนึ่งอะนะครับ ก็ได้มาพอสมควรนะครับ เป็นปลานิลปลาสร้อยกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ทีมงานบ่ว่างครับ ก็เลยได้มาคนเดียวนะครับ มาไล่ มากางด่างกับมาไล่นะครับ เป็นด่าง 12 เซนครับ กับด่าง 9 เซนนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ คันคำพูดใดวาจาใดนะครับ ที่ว่าผมนะครับ ใส่บ่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ คันชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมช่องนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ มันๆครับ เดี๋ยว EP หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม